ครับสวัสดีครับนี่จะมา แนะนำวิธีใส่ ตัวส้นแม็กของ P365 นี่นะครับ อยู่ไหนวะกล้อง ตัวส้นแม็กนี่นะครับของ P365 นะครับ ซึ่งในชุดมันจะมีแผ่นทองเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นเบสนะครับตัวแผ่นทองเหลืองนี้คือ ใส่แทนตัวแผ่นรองเดิมนะครับสีดำนะครับ วิธีเอาออกนะครับวิธีเอาออกก็ วิธีเอาคือ ที่ก้นแม็กมันจะมีรูนะครับก็ตะเกียบนะครับตะเกียบดันเข้ารูนะครับแล้วก็ดันสปริง เข้าไปลึกๆครับแล้วก็ใช้ ที่แมกกาซีนมันจะมีรูกระสุนนะครับก็เอาไม้จิ้มฟันหรือว่าเอา อะไรก็ได้ครับ พอดันสปริงเข้าไปเสร็จแล้วก็คือเอาไม้จิ้มฟันเอาประแจ L ก็ได้ครับ ขัดสปริงไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แผ่นทองเหลืองเข้าไปครับ แผ่นทองเหลืองนี่มันจะมีบ่ารับนะครับ มันจะมีบ่าที่รับกับตัวปีกแม็กนี้นะครับทั้งสองด้านนะครับ จะมีด้านหนึ่งไม่มีนะครับด้านที่ไม่มีคือเอาเข้าด้านในแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ ตัวทองเหลืองมันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นโค้งรับกับทรงของแม็กเลยครับ สังเกตที่แมกกาซีนดีๆนะครับมันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นสันนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นฉาก90องศาเลยนะครับ มันก็จะมีมุมรับเข้าหากันครับอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นโค้งนะครับ มันจะมีโค้งมนกว่าครับก็ใส่ตามนั้นครับแต่จริงก็ใส่สลับกันได้นะครับแต่วิธีใส่ถูกต้องคือต้องใส่ให้มัน เข้าตรงกับรูปทรงของมันครับ พอใส่เข้าไปแล้วก็ เราก็ดึงตัวที่ขัดสปริงออกครับมันสปริง มันก็จะดันแผ่นทองเหลืองเนี่ยเข้ามาติด กับส้นแมกกาซีนเลยครับติดกับก้นแมกกาซีนนะครับ เพราะมันก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคือเราก็เอาก้นแมกกาซีนประกอบเข้าไปเลยครับแล้วก็ ไขน็อตครับทำการไขน็อตที่มีในชุดนะเข้าไปนะครับ ตัวฐานตัวนี้ก็คือมันจะขยับได้นิดหน่อยครับคือจะเลื่อนได้นิดหน่อย จะได้ปรับให้ตรงกันนะครับจะได้ปรับให้ตรงกับตัวที่รูกับรูที่ส้นแมกกาซีนนะครับ แต่เวลาขันแน่นแล้วก็คือมันก็จะแน่นมันก็จะล็อกของมันเองครับ สำหรับท่านที่แมกกาซีน 12 นัดนี้ นี่ชอบบรรจุให้เต็ม 12 นัดนะครับถ้าใส่ ตัวนี้เนี่ยมันจะใส่ได้ 11 นัดนะครับ วิธีแก้ก็คือ ไอแผ่นสีดำที่อยู่ด้านในที่ติดกับสปริงนะครับคือแกะตัวนั้นออกนะครับ แล้วคือใส่สปริงเพียวๆเลยครับมันก็จะใส่ได้ 12 นัดเหมือนเดิมนะครับ ใส่นี้ตามส้นนะครับ ก็ หรือว่าตอนใส่จะลองเอาสปริงออกก่อนก็ได้ครับแล้วลองใส่แผ่นนี้ดูว่า มุมมันเป็นยังไงเหลี่ยมมันเป็นยังไงนะครับ แต่มันใส่สลับกันได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าวิธีใส่ที่ถูกต้องคือมันจะมีร่องมีปีกอะไรของมันอยู่แล้วครับเข้าตามนั้นเลยครับ โอเคครับถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งมาได้นะครับเพราะว่าผมจะได้จัดการแก้ไขให้นะครับ ขอบคุณมากครับ